มาต่อกันเลยเนาะมื้อนี้พาลงไฮ่ นี่ลงสวนพี่น้อง อันนี้จะเป็นดินที่เขากำลัง เปลี่ยนแปลงเนาะตอนแรกนะสิปลูกคะน้าหรือว่ากวางตุ้งนี่แหละตอนนี้กำลัง เปลี่ยนดินเลย ไถแล้วก็บดเนาะแล้วก็เตรียมการปลูกเนาะทางนี้สิเป็นสวนมื้อนี้รัตน์จังมา เอา รัตน์จังมาเอาอันนี้มื้อนี้มาเอาข้าวโพดไปเฮ็ด ทานเนาะไปเฮ็ดโรงทานพี่น้อง เดี๋ยวมาสั่งข้าวโพดเขาไว้ ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ เอาไปลายบ่ ข้าวโพด
3,000 3,000 ฝาก
ฮะ
เพิ่นเอา3,000ฝาก
3,000 ฟักปาดเอาไปลายแทะเต็มรถเลย อย่าตู้บ่
ทั้งใหญ่ทั้งเล็กทั้งกลาง
ทั้งเล็กทั้งใหญ่อันนี้
เอาตัวใหญ่ตัวกลาง
อันเล็ก ฟังเล็กๆ แม่ค้ามารับในสวน กำลังขัด
โอ้เป็นไงวะไปโดนนี่เป็นไงวะ
หาเมียหน่อยอยู่บ่
นั่นไปหาเมียน้อยประสัน อันนี้ฟักใหญ่ด้วยนี่เนาะอาทมด้วยนี่
ฝักใหญ่เออนี่ฝักใหญ่
อันนี้ฟักใหญ่
ถ้าตรง
ดินแดน
ถุง 70
ดินภูเขาถุง70 บาท
อืม
20 ฟักเนาะถุงหนึ่งเนาะ
อืม
20 ฟักต่อ70 บาทบ่ได้แพงเลยออกจากสวน
อืม
บานได้นี่
3 บาท 50 ตังค์
ฝักละ3 บาท 50อันใหญ่เนาะอันเล็กก็ลดราคาลงมาอีกมันวะ
อืม สวย
ยัง เต็ม ศรีสะเกษดินดำน้ำซุ่มมาอีกแล้ว ฝั่งนี้ก็จะเป็น ข้าวโพดเนาะที่เขาประทันได้ตัดนัดจังสิมาเอาตัวนี้ละมือนสั่งเขาไว้200 ฟักเนาะอายสิเอาไปเฮ็ด ไอ้โรงทาน จะเอาไปเฮ็ดโรงทานอยู่ อำเภอสังขะเนาะวันอาทิตย์ละจังสิไปเฮ็ดบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์ เชิญชวนพี่น้องเด้อ มาสั่งไว้ วันอาทิตย์ละจังสิไป ต้นบกฮงปลาบกพริกปูนทั้งพุ่นที่เป็นสวนทุเรียนเนาะบริย่างก็ไปเบิง อันนี้สิเป็นปลาบกพริก ปลาบกพริกเบิงดินศรีสะเกษมีหยังแน่ สะอ่อนบ่เนาะ ปึ๊บ ผักชีลาวพี่น้อง จะว่าหยังนี่ ผักชีลาวพุ่น เป็นแปลงกว้างๆเลย ผักชีลาวกำลังเกิดเด้อ จักหน้อยก็ได้ขายแหละ ผักชีลาว สามนานหน่อยเนาะสามนานอันนี้เป็นผักสลัด สลัดกำลังเกิดพี่น้อง เอาไปยำเอาไปเฮ็ดเมียงเอาไปเฮ็ดพันขนมจีนพันข้าวปุ้น กำลังหดน้ำอย่างสวยๆเลย ปุ่นนะ จักยามใดละจังสิได้มาอยู่ เฮ็ดสวนเนาะ <laughs> ต้องมีการลงทุนเนาะบ้าง สปริงเกอร์บ้างทอแป๊บเนาะลงทุนหลายเติบเนาะกับการพลิกแผ่นดินครั้งแรกเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เข้าเจ้าก็ผ่านมรสุมมาเบิดแล้วล่ะตอนนี้เข้าเจ้าก็ลงโตเรือแต่เอาผักทุกอย่างลงดินเนาะใครอยากปลูกหยังก็ปลูกเนาะ ปลูกหยังก็ปลูกได้ขายได้ทุกอย่าง ขอแต่ขยันเนาะขอแต่ว่ามีที่ให้ที่สวนเนาะพี่น้องเนาะ สลัด อุ้ย สลัดทั้งนั้น ชิบชิบชิบเห็ดหยังพ่อใหญ่ เจ้าของสวนบ่ <laughs> ปลูกอะไร เจ้าของทีบ่เจ้าของสวนสลัดบ่
จอน
<laughs> นาขจัน
สลัด ไปจอนเอาเฮ้ย
ขจันหมดแล้วบ่นี่บ่อันนี้ปลูกอีหยังต่อนี่
จิกกะจอนติด
ปลูกขจรอีกแล้ว
หลายบาท
<laughs> ปลูกขจรเบิดปีนั้น1 เดือนก็ได้ขายแล้วนะพี่น้อง ผลปลาขา
อันนี้28 วัน
ในสวนทุเรียนเกิดปู ฮะ ไปซีลาเดอร์
โอ้ยชีบ้า
มาติงสิฮะ
โน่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 
กิโลไม่รวยก็ติงกิโล 50 บาทฮะ
มาเนี่ยต้นบัญชี ต้นบัญชีนี่ เนี่ยข้างขี้เมาครับผม
เมียนของขี้เมานะขี้เมากี่เต้าน่ะ
นกกรุงเทพฮะ
เมียนแต่ก็รับหม้อนะเต้าจะแอดยัง แต่ยังรับเต้าวิ่งสันมันบนฉนำ
เออ
รอดได้นำมา มาบ้านฮะ
มันอยู่กับแก้วมันอยู่กับเจ้าด้วย
ผักชีไปตำกินตำส้มบกฮุง
นู่สลัดก็บ่ยก
สวยๆอายุลาบดำลาแค่นี่มันติวันบ่อย
ฮะ
จักมือจักเดือนได้เก็บ
ไม่ใช่อย่าง
คงแก่ไม่แค่ก็อันเลยใจกี้ก็เมียน
1 เดือน <laughs> เฮ็ดอากาศลมเย็นๆกำลังเก็บ
อันตาโอ้ยกระดาษนี่หม่อม
ส่งแม่ค้าน้องพี่น้อง
อ้าว
ผัก
จัง
ระวังเปอร์เซ็นต์อะไร
ชีลาวเป็นแพง ก็เก็บ
ไหน มันตาไปได้กินน้อยหนา
กำลังกู้
สีกรอได้กี่
ข้างหน้าไปจอกตั้งเจ้ากิตาเพลตั้งเจ้า
จุดเคยทานสอนนี่นะห
แม่นบ่พ่อใหญ่กี่แก
เออกิตะกุดนะ
มวย
ขนาดสมแล้วกิตสมอันเงยๆเลย
รับชโนเวียนอันจะบ่อยบันใบเคยเวียมเต็นเต่านะบ้ามเจ้าขยางมา
มิง
บังข้าวอยู่ป่า
นะมิง มิงสมสตางติงสลัดละกีตา สดอยยังไทยเงยๆแบบว่าสดอยไหมยังไทย
สร้างกิตโรติจุได้ติงอันนี้ติอันนี้กิซ้ำ
ข้อแน่กีตา
สร้างกิมเตาเตะดุย
อีเริ่มกีตา สมยังหน้ากีตาวิปรับอันมันกับออยเตาตีด้วยอันที่ยวนนำโกนเตาเทียทัศนศึกษามสลกีตา ยัวยังหน้ากีตาอันที่ยัวปองพิมพ์สลใบรวยกีตา <laughs> กิเจ็บใดเกเมียนกีตา
แต่กระตัวแม่แต่กระตัวเอาเนาะ
อันทาเริ่มไม่มีติดอันมุยเฮ้ยนับนับนับไม่นับแบบนี้
ในจันทร์เอาเตานะ
ก็มันโยใบโนซุกโอจีจำเซนโอ
สะอ่อนมาพี่น้อง ผักชี
ปรับก็โย
ผักชีงามๆเลย กำใหญ่ๆ
ตุทากิทาโย
หอมผักชีลาว นี่เด้เจ้าของสวน
อีมุนเด้ทายมุนมือ
หมุนก็มือแค่นี้ให้โกนย่อยมือมือจะตั้งเธออ้อยพอดห้อยแม่กีตา
กูทาย
พอดห้อยแม่พอดห้อยกีตาพอห้อยเมียนบอนแรงกีตาวิทาพอดกีตากระเบิดซ้ำกีตา
โทรศัพท์เวีย
เลงเกมโทรศัพท์เกเลงเกเลงไอ้ของเก ใช่ล่ะมึงแม่บอกว่าให้เบิ่งของเพิ่นแน่น่ะเพิ่นนั่งคุยเพิ่นทายแม่ใหญ่พ่อใหญ่เออเบิ่งแม่มันจบแล้วแม่มันนั่นมันสต็อปแล้วกี่กดกระเบิดนะมันสต็อปแล้วแม่กีตา
แม่ก็มันสเกิลเนาะ
แม่มันสกัดก็ไอ้มันติดเงินแรงกีตา กีตาพอดเฮยฮะ
เลยฮะอันก็ได้
เฮยรู้น้ำใจรู้
จีแจ๊กกัวเลงเฮ้ยด้วยหนู
เอาที่เกิดเนาะ
จังแจ๊เต้เปลือง
เมียนบ่
ทัดกดบัดบัดเรื่องบัดไอ้จอลักเกนเลงสเกิลซานะ แปลกมุกแปลกกรอย
อันนี้ที่เฟลกดุกเร่งนี่ตัวเฟลก มุน
โอ้ยหน่อยโดนนี้
ของจะสีผักชีลาวนี่มาสีถึงแจ๊
มาซีสระภาษาไทยพูดอะไรสีสีอยู่นี่ <laughs> มาซี
กิน
กิน
รับประทาน
เอาไปรับประทาน
เอาไปแจว
อากาศดีดีครึ้มฟ้าครึ้มฝน
อากาศเย็นสบาย ก็เนี่ยมาห้อยบ่
ฮะ ทิศบ่เอาให้พญายวางเลยกับอีนุชนะ
อืม
บ่เขาเอารถนั้นมาค้นข้าวโพดไปขายบ้านนั่นนะ
ก็เอาไปเปิดกับปากเปิดกับเบียร์ อีแม่ อีแม่นะเยื่อแม่สลัด
นะ พอให้ตัวกิโล
แม่นอน
สอน
เลยไง
ลุยสวนสลัด
อ๋ออย่างนี้
ล่อ
ไอ้พวกจีบอยจะย้อนออกไป
น้องเอาปีรวยนี่เอาไม่รวยแต่ชอบ
โอ้สนำนะเก เออ บ้านลาเฮ้ย โอ้เจียงแล้วนี่
แผ่นดิน คำแผ่นดินทอง <laughs> แผ่นดินเงินแผ่นดินทอง
ผักชีสลัด
ผักชีสลัด แล้วแต่ไผสิเฮ็ดเด้อ บุกป่าลุยดงลุยสวน ตอนนี้สิกลับแล้วปะ รัตน์จังสิพับกลับแล้ว พร้อมได้ ผักชีเมือกินนำอีก
เอามา
<laughs> ไปสวนใดก็ได้ของกลับกิน ไปสวนใด
มาแบ่งเอาไปกินเด้อพี่น้อง
มาแบ่งเอาไปกินเด้อ ซื้อก็ได้เด้อ
พี่น้องแบ่งให้กิน
พู้นทางพู้นเป็นสวนทุเรียน เดี๋ยวมื้อใดว่างๆ เนาะ สิพามาเบิ่งสวนทุเรียนเนาะ ทุเรียนศรีสะเกษอยู่หม่องใดแน่เนาะ อันนี้สิพาลุยสวนเฉพาะสวนที่อยู่ในพื้นที่บ้านรัตน์จังเองเนาะ รอบๆ หมู่บ้านรัตน์จังเองเนาะ อันนี้เฉพาะอำเภอรัตน์จัง หมู่บ้านรัตน์จังเองนะนี่ อันนี้จะเป็นคนของในหมู่บ้านเนาะ ญาติๆ กันเนาะพี่น้องเนาะ
ต้นพอ
เอ๊ะ เรากินจะใบเปื่อน
บ้านลา
จนเราใบเปื่อนนะ บ้านไอ้หน่อยยับหอย
แซ่บปรึกเนาะ มาอยู่ มาอยู่ปรึกบ้าน
ไปบอลนี่นะ
นุ้ย
กลับแล้ว
ไอ้ฟังสงาม
ไปสุรินทร์ 3,000 ฝักแล้ว เมื่อยบ่พ่อใหญ่ บ่ปากบ่ติงเลยเนาะซุมื้อ คนขยัน
บ่เมื่อยดอกครับ
เมื่อย เด็กหน่อย ฮู้จักเมื่อย
คนหือ ยิ้มยิ้มถืกแซว
เด็กหน่อย
พ่อใหญ่เราถืกแซวเนาะ มื้อนี้เอาไปจักฝัก 3,000 เลยบ่
แม่น
3,000 ฝักเต็มเลย
ครับ
ค่ะ
ครับ ครับ
เมียว่าครับที่ละค่ะ
ต้องเมียเด็กหน่อยสอน
อันนี้แฟนเพิ่นเนาะ จะมาเอาไป 3,000 ฝักมื้อนี้เนาะ ขยัน โอ้ย
ขยันตับตำเขา ขยันเท่านี้ คนเอาทานนำ
ขยันโดนแล้วแต่บ่มีผู้เก็บ
แล้วเมื่อคืนบอกว่าใส่ ใส่ถุงตีน
มาเบิ่งเขาเก็บเกี่ยวเนาะ เอาไปรับไปขายต่อ
นี่ไง เอาตัวไหนลงมาหาเจ้า
วิธีขนข้าวโพดเนาะ ก็สิเอาไว้นี่แล้วก็เอาข้าวโพดมาเสียบนี่ เสียบเป็นแพเป็นแผงเป็นแผงขึ้นเนาะ เพื่อกันให้ข้าวโพดมันตกเนาะ
โอ้ย เนาะ ผัวใหญ่หาให้ ผัวน้อยมาหับเอา เก่งมาก เมียครับ บัดนี้
<laughs> เมียผมเก่งมากครับ นี่แหละผลผลิตออกมาเนาะสู่ตลาดเนาะ กันทางพีแล้วก็ กันทางพุ่น
จากไฟจะหาเรื่องไฟ
จากไฟเราสิเล่นขี่ของก่อน
<laughs> เราเล่นหัวเนาะตาม
บ่แม่น กันหรอวะ
วันนี้เด้อ เกี่ยวหักเธอหน่อยเดี๋ยวก็กินข้าวบ่ได้กูต้องป้อนยำยำก่อนนี่
โอ้ย มาถอนมาปวดดอกให้ถอน
โอ้ ไป
ไปแล้วไปเด้อเด้อ เบิดกะคัก
ทำแล้ว
คำแล้วแผ่นดิน ท่องไปเลยเด้อบัดนี้
แผ่นดินเงินแผ่นดินทอง วันนี้บ้านยังกิจอนมานี่
กลับแล้วพี่น้องแล้วจังกลับแล้วเด้อบัดนี้
ไอ้ส่วนมาอันเศร้าเตราไอ้มา
พากันเมื่อแล้วเนาะ เมื่อกี้ก็ไป
เงินบาน30,000กระป๋องไอ้ที่ซอยจ้ะ
ไปแซวเขาเจ้าเนาะเขาเจ้าเอาไป3,000ฟักเนาะเอาไปนั่งขายต่อเนาะ
นี่ก็30,000
ได้ผักชีไปนำแล้วเนาะ ผู้ใดมี ที่มีทางเนาะก็บ่อึดเงินใส่เนาะขยันเอาเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วนะรัตน์จังสี ครับ มอเตอร์ไซค์ กลับบ้านแล้วเนาะพี่น้องเดี๋ยวรัตน์จังขออนุญาตขับรถก่อนบ๊ายบาย